มีหมอท่านหนึ่งซึ่งเก่งมากนะ เรียกได้ว่าเป็นหมอเทวดานะ ก็คือหมอชีวกะ โกมารภัจ ซึ่งทุกวันนี้นะ ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็น เหมือนกับ ครูบาอาจารย์หรือว่า ปรมาจารย์ของการแพทย์แผนไทย ชีวกะโกมารภัจนี่ท่านก็เป็นแพทย์ประจำตัวของพระพุทธเจ้าด้วย ประวัติของท่านน่าสนใจนะ แต่เพื่อ ตัดทอนให้สั้นเนี่ยนะ ก็ มีเรื่องเล่าว่า ท่านเคยไปเรียน วิชาแพทย์เนี่ยที่ ตักกศิลานะ ตักกศิลานี่ก็อยู่แถวปากีสถาน ก็ไปเรียนกับอาจารย์ทิสาปาโมก เรียนถึง7 ปีนะ ท่านก็ตั้งใจเรียนมาก แต่เรียนมา7 ปีแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า ความรู้เนี่ย มีพอหรือยัง วันหนึ่งก็เลยไปถามอาจารย์ว่าเนี่ย ที่ตนเรียนมาเนี่ยนะ มันพอใช้การได้หรือยัง จะต้องเรียนต่ออีกไหม อาจารย์ก็เลยทดสอบความรู้ ด้วยการให้ไป ตรวจหา พวกพืชต่างๆเนี่ย ในรัศมี1 โยชน์รอบเมืองตักกศิลา ให้ดู ว่า มันมีอะไรนะที่ ใช้ทำยาได้บ้าง ก็ให้เสียมนะให้จอบไป อาจารย์ ชีวกะกุมารภัจนี่ก็นะ ก็ทำตามที่อาจารย์สั่ง ใช้เวลาอยู่นานทีเดียวก็กลับมารายงานว่า ไม่มีอะไรที่ใช้ทำยาไม่ได้เลย นะทุกอย่างนี่ สามารถจะ ใช้รักษาโรคได้ทั้งนั้นนะอันนี้รวมถึง ยาคาวัชพืชนะ หรือว่า พวก ที่มีพิษทั้งหลาย สามารถจะทำเป็นยาได้ทั้งนั้น บางอย่างก็ใช้ รากบางอย่างก็ใช้เม็ดบางอย่างก็ใช้ใบ นะหรือใช้เปลือก พอมารายงานเช่นนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยนะ ท่านชีวกะเนี่ยนะ สำเร็จการศึกษาแล้วนะกลับบ้านได้ อันนี้ก็เป็นประวัติตอนหนึ่งของท่าน ชีวกะโกมารภัจนะ ซึ่งบางที แพทย์ไทยก็เรียกหมอชีวก ทุกอย่าง นะที่อยู่รอบเมืองตักกศิลานี่ไม่มีอะไรที่ใช้ทำยาไม่ได้เลย ที่จริงไม่ใช่เฉพาะพวก ผักพวก พืชทั้งหลายทั้งเท่านั้นนะต้องเรียกว่าทุกอย่างในโลกเนี่ย ทั้งรูปธรรมและนามธรรมเนี่ยล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้น อาจจะไม่ใช่ ประโยชน์ในทางรักษาโรคนะแต่ก็มีประโยชน์อย่างอื่น อันนี้ก็น่าพิจารณานะ ทุกอย่าง นะในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไร้ประโยชน์เลย ขยะเนี่ยนะก็สามารถจะทำเป็นปุ๋ยได้ หรือว่าสมัยนี้ก็เอาไปรีไซเคิลใช้ประโยชน์ได้อีกนะหลายทอด เชื้อโรคนี่ก็มีประโยชน์นะเอาไปทำยาเอาไปทำวัคซีนได้ วัคซีนที่ใช้ป้องกันโรคก็ มาจากเชื้อโรคนั่นแหละ พิษร้ายของงูเนี่ยก็เอามาทำเป็นเซรุ่มได้ นะเอาไว้ใช้รักษาแก้พิษ จากงู สิ่งที่เป็นพิษหลายอย่างเนี่ยนะ ก็เอามาใช้รักษาโรคนะ พวกเคมีนะยาที่ใช้หรือสารที่ใช้ทำเคมีบำบัดรักษามะเร็งเนี่ย ก็ เป็นสารที่เป็นพิษหลายอย่างนะ แต่มนุษย์เราก็เอามาใช้ในการรักษา โรคมะเร็งได้ที่จริงมีโรคหลายชนิดเลยที่พอเป็นแล้วเนี่ย มันช่วยทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน โรคบางชนิดได้ อย่างแอฟริกามันมีโรคที่เกิดจากเรียกว่าโรค sickle cell เนี่ย ใครเป็นแล้วเนี่ยนะมันจะมีภูมิคุ้มกัน โรคมาลาเรีย สมัยนี้นี่ที่ผู้คนเนี่ยเป็นหอบหืดหรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเป็นเพราะ ไม่ได้เป็นโรคบางอย่างบางชนิด ไม่ได้เจอ แบคทีเรียไม่ได้เจอเชื้อโรคนะในชีวิตประจำวันอย่างคนสมัยก่อน คนสมัยก่อนนี่ตั้งแต่เด็กนี่ก็คลุกกับดิน นะคลุกกับสิ่งที่เรียกว่าที่คนสมัยเรียกว่าสิ่งสกปรกนะ ก็คือมีเชื้อโรค แต่เชื้อโรคที่มันเข้าไปสู่ร่างกายตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็ ช่วยทำให้ มีภูมิคุ้มกัน โรคบางอย่างหรือทำให้ มีภูมิคุ้มกันต่อ โรคภัยไข้เจ็บบางอย่างได้ ถ้าเราลองพิจารณาดูนะมันไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์เลย ความยากจนนะในวัยเด็ก ก็สามารถ ฝึกให้เราเป็นคนเข้มแข็งรู้จักพึ่งตัวเอง นะ คนที่เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ต่างหากที่ นะ อาจจะเสียเปรียบ ในแง่ที่ว่าความเข้มแข็ง นะความอดทน ความรู้จักพึ่งตนเองเนี่ยมันลดน้อยถอยลง เศรษฐีจำนวนมากนะก็ ร่ำรวยได้ หรือสร้างตัวได้ก็จากความยากจน แต่พอร่ำรวยมากๆพอมาถึงรุ่นที่3นะ รุ่นลูกนี้ก็ยังพอที่จะรักษาทรัพย์สมบัติได้พอถึงรุ่นที่3นี่ ไอ้ทรัพย์สมบัติที่ สร้างสมมาตั้งแต่ปู่ตั้งแต่พ่อก็จะค่อยๆล่อยหลอ พอรุ่นที่3เนี่ยคือหลานเนี่ยเกิด เรียกว่าบนกองเงินกองทอง ก็ รู้สึกว่าเงินเนี่ยนะเป็นของหาง่ายไม่เห็นคุณค่าของเงินวิชาความรู้ก็ไม่สนใจ เพราะมี เงินมีทองแล้วเนี่ยนะจะไปเรียนทำไม ทำงานก็ได้เป็นหัวหน้านะเป็น ผู้บริหารเป็นเจ้าคนนายคนตั้งแต่เล็กแทนที่จะไต่เต้านะจาก ระดับพื้นฐานหรือระดับล่าง ประเทศที่เขาไม่ค่อยมีทรัพยากรธรรมชาติมากเนี่ยมองในแง่นึงก็ถือว่านะเขามีโชคนะเพราะว่ามันทำให้เขาเนี่ยหันมาทุ่มเท กับการพัฒนา คน ทั้งประเทศนี้ไม่มี แร่ธาตุอะไรที่สำคัญเลยแต่ว่ามีสิ่งที่สำคัญก็คือคน ก็พัฒนาคนด้วยการศึกษา หรือไม่ก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา ประเทศที่ร่ำรวยด้วยทรัพยากรต่างหากนะที่ ยากจน อาจจะร่ำรวยก็ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นอน อย่างซาอุเนี่ยตอนนี้มีน้ำมันเยอะมากนะ เริ่มมีปัญหาแล้ว หลายประเทศเนี่ยแม้กระทั่งไทยเนี่ยที่เคย มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ก็โดนหลายประเทศที่เขายากจนในเรื่องทรัพยากรนี้แซง เช่นญี่ปุ่นสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ย หรือว่าประเทศแถวยุโรปสแกนดิเนเวีย ถูกแซงไปไกลแล้วเพราะเราไม่สนใจพัฒนาคนเราสนใจแต่ว่า จะขุดเอาของเก่ามาขาย แล้วก็ขายไม่เป็นแล้วก็ขายถูกๆลองดูนะมัน ทุกอย่างที่ อยู่รอบตัวเรานะที่เรามองว่าเป็นของไม่ดีเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งนั้น โรคภัยไข้เจ็บนะก็มีประโยชน์นะ ไม่ใช่ประโยชน์ในทาง ภายนอกเท่านั้นนะอาจจะเป็นประโยชน์ทางภายในก็ได้ อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเนี่ยความเจ็บป่วยมาเตือนให้เราฉลาดนะ ป่วยทุกทีก็ให้ฉลาดทุกทีนะ ฉลาดเรื่องอะไรนะก็ฉลาดเรื่อง ชีวิตนั่นแหละ ความเจ็บป่วยมาเตือนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต มาเตือนให้เราเห็นว่าสังขารนี้เนี่ยนะ มันต้องถนอมรักษา เพราะถ้าไม่ถนอมรักษามันก็จะผุพังเร็วเสื่อมโทรมเร็ว มันมาเตือนว่า เวลาเนี่ย ที่เราจะทำอะไร อย่างเต็มที่เนี่ยมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆต้องรีบทำ อย่างพระเจ้าเคยสอนพระว่าเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเนี่ยก็ให้ตระหนักว่าเนี่ย นี่ยังดีนะที่เรายังทำอะไรได้ ต่อไปเราต้องป่วยหนักกว่านี้นะถึงตอนนั้นก็คงทำอะไรไม่ได้ทำความเพียรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ นะแม้ยังป่วยอยู่ก็ต้องรีบฉวยโอกาสเพราะว่าต่อไปจะป่วยหนักกว่านี้นะไม่ใช่ใช้ความป่วยเป็นข้ออ้างในการ เกียจคร้านนะ มีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับเราก็มีประโยชน์นะ คำตำหนิติเตียนเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราก็เพิ่งได้สวดนะ เมื่อถูกตำหนิติเตียนเนี่ย ก็ให้รู้ว่าเนี่ย กำลังมีคนชี้ขุมทรัพย์ให้เรา มันไม่ใช่ความซวยนะ เรียกว่าเราโชคดีมีคนชี้ขุมทรัพย์ให้ คำต่อว่าด่าทอ นะก็ไม่เพียงแต่ฝึกความอดทนให้กับเรา ฝึกให้เรารู้จักปล่อยวางเท่านั้นนะแต่ยังสอนให้เรา ในการ เอาชนะกิเลสด้วยนะ อย่างที่เคยเล่าถึงแม่ชีสาที่ นะถูกครูบาอาจารย์ด่าว่านะท่านกลับชอบเพราะเห็นว่ามันช่วยขูดกิเลส นะช่วยขัดอัตตาให้เบาบาง นะเราใช้คำต่อว่าด่าทอนี่มา ช่วยขูดกิเลสได้ดีเลยนะช่วยลดละอัตตาได้ดีมาก เวลาเกิดเหตุร้ายกับเราเนี่ยนะอย่าไปมองว่ามันเป็นความซวย มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างไร นะทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันอย่างไรเราจะมองมันอย่างไร นะ มีคนหนึ่ง เป็นช่างนะแล้วก็เกิดทำงานพลาดขึ้นมา ไฟเนี่ยไฟช็อตที่ขาต้องตัดขาทั้งสองข้างเลย พิการตลอดชีวิต หลังจากนั้นไม่นานนะ เมียก็ทิ้ง ก็มีคนไปถาม ชายคนนี้ว่ารู้สึกอย่างไรที่ ถูกเมียทิ้ง แกก็ตอบนะว่าไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะแม้แต่ขาของผมแท้ๆมันก็ยังทิ้งผมไปเลย และจะให้เมียอยู่กับผมได้อย่างไรเนี่ย แกไม่รู้สึกทุกข์เลยนะการที่ถูกเมียทิ้งนะ เพราะแกได้เรียนรู้จากการที่ถูกตัดขาทั้งสองข้างนะ ได้เรียนรู้ว่าอะไรได้เรียนรู้ว่า ขานี่มันไม่ใช่ของเรา หรือถึงจะยึดมั่นว่าเป็นของเราแต่ว่า มันก็ จะไม่อยู่กับเราไปตลอด บางคนเนี่ยพอถูกตัดขานี่โอ้ยทุกข์ฟูมฟายคร่ำครวญ ทำไมถึงต้องเป็นฉันนะ ฉันอุตส่าห์ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล แต่ชายคนนี้เนี่ย แกกลับมองว่ามันสอนเรานะว่า แม้แต่ขา ของเรามันยังไม่อยู่กับเราเลย ตรงนี้แหละเรียกว่าเกิดปัญญาซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันทำให้ พอ ถูกเมียทิ้งนะ ก็ไม่ทุกข์แล้วนะ นี่เราใช้ประโยชน์นะจากเหตุร้าย นะ ให้กลายเป็นภูมิคุ้มกันความทุกข์นะ ที่จะตามมา ไม่ใช่แต่เหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆนะที่อยู่รอบตัวเราเท่านั้นนะ แม้กระทั่ง กิเลสที่อยู่ภายในใจเรานี่ก็มีประโยชน์นะ ถ้ารู้จักใช้ มีเรื่องเล่าว่า สมัยที่หลวงปู่ขาวยังมีชีวิตอยู่เนี่ย วันหนึ่งก็มี โยมพาลูกชายวัย3 ขวบ มาถวายจังหัน ถวายเสร็จเนี่ยเด็กเนี่ยไปเห็น เงาะนะ ที่ถูกปอกเปลือกไว้แล้วเนี่ย บนฝาบาท ของหลวงปู่ขาวเด็กเห็นก็ มันเห็นว่ามันขาวก็อยากกิน เด็กก็จ้องมองตรงนั้นแหละ หลวงปู่ขาวก็เลยถามว่าอยากกินเหรอ ถ้าอยากกินก็ต้องแลกกันนะเด็กก็ตอบว่าอยากกิน แล้วถ้าอยากกินต้องทำอะไรบ้าง หลวงปู่ขาวก็บอกว่าถ้าอยากกินก็ต้องนั่งสมาธิ เด็กก็ถามว่านั่งสมาธิยังไงหลวงปู่ขาวก็แนะนำนะ ให้เอานั่งขัดสมาธิเอา ขาขวาทับขาซ้าย แล้วก็หลับตา เด็กก็ด้วยความอยากกินเด็กก็ทำตามนะ แล้วหลวงปู่ขาวก็ให้คำบริกรรมนะบอกว่าให้ท่องไว้นะให้นึกในใจไว้นะ หมากเงาะหมากเงาะเนี่ย เด็กเป็นคนอีสานเนี่ยเวลาพูดว่าหมากเงาะคือเงาะนั่นแหละนะ เด็กอยากกินเนี่ยนะ เด็กก็เลยทำตาม หลับตาแล้วก็นึกถึง คำว่าหมากเงาะตามที่หลวงปู่ขาวแนะนำ ระหว่างที่ทำเนี่ยนะ น้ำลายก็ไหลนะเพราะเห็นภาพหมากเงาะเนี่ยอยู่ในจินตนาการ แต่เพราะความอยากนี่แหละนะทำให้เด็กเนี่ยนะนั่งสมาธิแล้วปรากฏว่า นั่งสมาธิได้เร็วมากเลยนะ สักพักเนี่ยนะ ก็ จิตก็รวมเป็นหนึ่ง มาลืมตาอีกทีนะปรากฏว่า ทั้งแม่ทั้งพระทั้งโยมต่างที่อยู่บนศาลานี้หายหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นเวลาบ่ายสาม นั่งตั้งแต่ 7 โมง 8 โมงเช้านะมีแต่หลวงปู่ขาวที่นั่งเป็นเพื่อน โอ้เด็กมีสมาธิดีมากเลยนะเพียงเพราะมีความอยาก นะความอยากนี่ก็ถือว่าเป็นโลภะหรือตัณหานะ แต่พอเอามาใช้เนี่ยหลวงปู่ขาวท่านฉลาดก็เอามาใช้ในการ ภาวนา เด็กก็ภาวนาได้ดีเลย ในสายพุทธกาลนะก็มีนะ อนาถปิณฑิกาเศรษฐีนี่มีลูกคนหนึ่ง ไม่ค่อยสนใจ นะธรรมะเลย ตัวอนาถปิณฑิกาเศรษฐีนี่ก็เป็นโสดาบันนะแต่ว่าสอนลูกไม่ได้ ก็เลยออกอุบายว่าเนี่ยถ้า ออกอุบายให้ลูกไปฟังธรรมนะโดยให้รางวัล นะลูกอยากได้เงินไง ก็เลยไปฟังธรรมที่เชตวัน แต่ก็ไม่ได้ฟังหรอก ไปแค่นั่งเฉยๆ ใจก็ลอย พอเสร็จก็ กลับมาบ้านมาขอเงินพ่อ พ่อก็ให้นะ ทำนี้สักครั้งสองครั้งเนี่ย พ่อก็ กำชับอีกว่ากำชับให้ไหมให้ชัดเจนว่าเนี่ย เวลาไปฟังธรรมเนี่ยก็ให้จดจำคำของพระพุทธเจ้ามานะ แล้วก็มารายงาน ด้วยความอยากได้เงินนะ เขาก็เลยไปนะ ไปฟังก็พยายามจดจำคำของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าก็บันดาลให้จำไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องตั้งใจฟังมากขึ้น พอตั้งใจฟังมากขึ้นเนี่ยปรากฏว่า ก็เกิดความเข้าใจในธรรม บรรลุธรรมขึ้นมาทันทีเลย นะ กลับบ้าน พ่อก็จะให้เงิน นะ ให้ลูกมารายงานว่าได้จำอะไร ที่พระเจ้าสอนมั่ง ลูกบอกไม่ต้องละนะเพราะว่า รู้แล้วว่าเนี่ย มันมีสิ่งที่มีค่ากว่าเงินนะก็คือธรรมะ ไอ้ความอยากได้เงินนะ ก็คือโลภะนะเป็นตัณหาเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันก็ทำให้ ลูกชายอนาถปิณฑิกาเศรษฐีเนี่ย เห็นธรรมได้ เรียกว่าใช้ตัณหาละตัณหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราตระหนักนะแม้ว่า มันจะมีอกุศลธรรมเกิดขึ้นในใจเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่จะต้องผลักไสกดข่มนะ มันมีประโยชน์นะ มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้ฝึก นะฝึกสติ ฝึกให้รู้ทันมันไงนะ มันมาเพื่อให้เราได้รู้ทันมัน มันมาเพื่อเราได้จดจำมันได้ ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วเรามีสติเราเห็นมัน นะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการจดจำภาวะอารมณ์ แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นอีกนะเราจะจำมันได้เร็วขึ้น เมื่อเราจำมันได้เร็วขึ้นเราก็จะปล่อยวางมันได้เร็วเราจะไม่ถลำเข้าไป ในอารมณ์นั้น คนเราเนี่ยเกิดโลภะเกิดโทสะเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ย นับครั้งไม่ถ้วนวันหนึ่งก็หลายครั้ง แต่ก็ยังปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกปล่อยให้มันเล่นงานจิตใจแล้วเล่นงานจิตใจเราอีก เป็นเพราะอะไรเพราะเราไม่เรียนรู้ เราไม่ได้คิดที่จะจดจำมัน นะมันก็ว่า เราปล่อยให้18มงกุฎเนี่ยมาหลอกเอาเงินเราครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็หน้าเดิมตัวเดิมนั่นแหละคนเดิมแต่มันก็หลอกเราครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะเราไม่รู้จักเรียนรู้เลย แต่การเจริญสติเนี่ยนะมันฝึกให้เราเรียนรู้ รู้จักจดจำมันได้ ทีแรกก็โดนมันหลอกนะโดนกิเลสโดนตัณหาโดน ความโลภมาหลอก แต่หลังจากที่เกิดมันมาแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย มันก็จะสอนเรา ให้จดจำมันได้ แล้วพอมันมาอีกคราวนี้เรารู้แล้ว เราไม่ยอมให้มันหลอกแล้ว เราแค่เห็นเราไม่เข้าไปเป็น นะ เข้าไปเป็นก็คือหลงเชื่อมันหลงทำตามมัน แต่พอเราเห็นเนี่ย เราไม่เข้าไปเป็นละ มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็หน้าม้วนกลับไปเพราะมันหลอกเราไม่ได้อีกแล้ว แต่ประโยชน์ไม่ได้มีเท่านั้นนะประโยชน์ยังมีมากกว่านั้นนะ มันมาสอนให้เรา เข้าใจเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตา นะ การเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์เนี่ยไม่ใช่เข้าใจจากการอ่านหนังสือนะ แต่เข้าใจจากการที่ได้เห็น นะทั้ง กุศลธรรมและอกุศลธรรมเกิดขึ้นในใจความฟุ้งซ่านความง่วงเหงาหาวนอนความเครียดความวิตกกังวล ความโกรธพวกนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ สอนธรรมให้เราได้ทั้งสิ้น สอนให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงมันมาแล้วก็ไป สอนให้เราเห็นว่า มันทนอยู่ไม่ได้นานนะ ก็คือทุกขังทุกขังหรือ ทุกเนี่ยมันแปลว่า ตั้งอยู่ไม่ได้นานทนไม่ได้นานเพราะว่ามันพร่อง มันไม่สมบูรณ์หรือว่าเป็นเพราะมัน ถูกบีบคั้นด้วยความเกิดความดับ และมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่เราจะยึดว่าเป็นเราเป็นของเราได้ เข้ามาเพื่อสอนเรานะ อันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งที่ เราควรจะมองให้เห็นนะจากอกุศลธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ ไม่ใช่เห็นแล้วนะคิดแต่จะไปบี้มันคิดแต่จะไปผลักไสมัน แต่เราต้องรู้จักใช้มันให้ได้ งั้นถ้าเราตระหนักว่าทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่มีประโยชน์เนี่ย ไม่ทำให้เรายอมรับสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น เมื่อวานได้พูดไปแล้วว่า เมื่อเรารู้จักยอมรับสิ่งต่างๆหรือรู้จัก วางใจเป็นกลางต่อสิ่งต่างๆเนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เราทุกข์ได้ ความทุกข์ในใจเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากมีอะไร เกิดขึ้นกับเรา แต่มันอยู่ที่ว่า เรารู้สึกกับมันอย่างไร ถ้าเรารู้สึกลบเราก็เป็นทุกข์ ถ้าเราไม่รู้สึกลบนะใจเราก็เป็นปกติ นะไม่ว่าจะเป็นเสียงดังไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนอากาศหนาว คำต่อว่าด่าทอหรือว่าความเจ็บความป่วย นะความสูญเสีย ถ้าเรายอมรับมันได้เนี่ย ความทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ใจก็เป็นปกติสงบเย็นด้วยซ้ำแม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้าเราคือความตายใจก็ยังสงบได้ ในทางเดียวกันเนี่ยทุกสิ่งต่างๆก็มีประโยชน์ ถ้าหากว่าเราวางใจถูกหรือว่าเรามองเป็นนะ ถ้าเรามองเป็นก็เห็นประโยชน์ของทุกสิ่ง หรือถ้าเรารู้จักใช้มัน นะทุกสิ่งต่างๆก็สามารถจะ ทำคุณประโยชน์ให้กับเราได้ อย่างที่เมื่อกี้เราสวดนะ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จได้ด้วยใจ อะไรก็ตามเกิดขึ้นกับเรานะถ้าเราวางใจถูก เราก็ไม่ทุกข์ อะไรก็ตามที่อยู่รอบตัวเราถ้าเราวางใจถูกมองเป็น ก็เห็นประโยชน์ของมัน หรือสามารถเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ นะ และถ้าเราเห็นอย่างนี้แหละมันจะทำให้เรายอมรับสิ่งต่างๆด้วยใจที่เป็นกลางได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็เกิดผลตามมาก็คือ ใจที่สงบ มิหนำซ้ำเรายังสามารถจะเอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ นะโดยเฉพาะประโยชน์ทางธรรมนะ นอกจากประโยชน์ทางโลกนะอย่างเช่นเอามาใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินเอามาใช้ประโยชน์ในการ สร้างความสุขความสำเร็จหรือความเจริญในอาชีพการงาน หรือใช้ในการรักษาโรคนะอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปตอนต้น ไอ้ประโยชน์ทางธรรมเนี่ยนะทุกอย่างเลยเนี่ย เอามาใช้ได้ทั้งนั้นถ้าเรารู้จักมอง แม้กระทั่งทุกข์นะทุกข์เนี่ยก็มีประโยชน์ ทุกข์มันมีประโยชน์เมื่อเรารู้จักใช้มันหรือรู้จักเกี่ยวข้องกับมันให้ถูก พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย เมื่อมีทุกข์แล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือกำหนดรู้ อริยสัจข้อแรกเนี่ยคือทุกข์เนี่ย ท่านจะสอนต่อไปว่า ท่าทีที่ควรทำต่อ อริยสัจแต่ละข้อแต่ละข้อคืออะไร นะทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้สมุทัยเป็นสิ่งที่ต้องละ นะนิโรธเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้น หรือทำให้แจ้งส่วนมรรคเป็นสิ่งที่ต้องทำให้มาก ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องละนะทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้ ท่านใช้คำว่าปริญญา ปริญญาในที่นี้เนี่ยนะหมายถึงความรู้รอบความเข้าใจ และถ้าเรารู้จักทุกข์ดีเนี่ย มันก็จะเปิดทางไปสู่ ความเข้าใจเรื่องสมุทัย รู้ว่าทุกข์มันเกิดจากอะไร และถ้าเรารู้สมุทัยนะเราก็รู้ว่าจะละมันได้อย่างไร มันทำให้เราเห็น องค์มรรคหรือว่าวิธีการในการที่จะละสมุทัย ซึ่งนำไปสู่ความ รู้แจ้งหรือนำไปสู่ความสู่นิโรธนะคือนิพพาน ฉะนั้นทุกข์เนี่ยเป็นประตูนะไปสู่ ธรรมะข้ออื่นๆถ้าไม่เจอทุกข์นะก็ไม่มีทางเข้าใจหรือรู้จักสมุทัย ไม่มีทางที่จะเข้าถึง นิโรธได้ ฉะนั้นทุกข์จึงมีประโยชน์นะมันเป็นประตูที่ทำให้เรา เข้าถึงธรรมะอีก3ข้อที่เป็นอริยสัจ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้จักวางใจถูก เมื่อทุกข์เกิดขึ้นก็ไม่ตีโพยตีพายนะ รู้จักใช้มัน เพื่อฝึกให้เรามีความอดทน ใช้มันเพื่อฝึกให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง ใช้มันเพื่อสอนธรรม นะให้เข้าใจสัจธรรมของ โลกและชีวิตนะ มีประโยชน์ทั้งนั้นนะ ประโยชน์มันอยู่ที่ใจเราว่าใจเราจะมองเห็นไหมฉลาดพอที่จะมองเห็นไหม อย่างท่านหมอชีวกเนี่ยเป็นคนฉลาดนะ สามารถจะมองเห็น ทุกอย่างที่อยู่รอบเมือง ตักกศิลาว่ามีประโยชน์ในการใช้รักษาโรคได้ทั้งนั้น นะ มันอยู่ที่เราไม่ใช่อยู่ที่สิ่งอื่น นั่นก็หมายความว่า สิ่งที่เรียกว่าโลกธรรม ฝ่ายลบ นะเสื่อมลาภเสื่อมยศ นะหรือว่าทุกข์ คำ นินทานะซึ่งใครๆไม่ชอบกัน นะถ้าเราฉลาดถ้าเรารู้จักใช้รู้จักมอง มันก็เป็นประโยชน์ นะ สามารถช่วยทำให้เราฉลาดมีปัญญามากขึ้น สามารถช่วยในการ พาเราออกจากทุกข์ได้ บางอย่างเนี่ยเรามองไม่เห็นประโยชน์ของมันนะจนกว่า เวลาผ่านไปถึงมองเห็น อย่างบางคนเนี่ยตอนที่ ล้มละลายเพราะวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะเขามีความทุกข์มาก แต่ความทุกข์นั่นแหละที่มันผลักให้เขาเข้าหาธรรมะ และพอเขาได้ค้นพบธรรมะเขาก็เลยพบว่าโอ้ธรรมะนี่มีประโยชน์ใน การที่ เจอเศรษฐกิจวิกฤตเนี่ยต้องล้มละลายเนี่ยนั่นมันมีประโยชน์มากเลย ต้องขอบคุณวิกฤตเศรษฐกิจนะ ที่ทำให้ได้มาเจอธรรมะนะ แต่เราไม่จำเป็นต้องรอให้ความทุกข์มันผลักเราเข้าหาธรรมะได้นะ ถ้าเราตั้งสติดีเนี่ยพอเจอทุกข์เนี่ยเราก็พิจารณาทุกข์ซะเลย มันก็จะเกิดประโยชน์ หลวงปู่ขาวท่านเคยสอนคนที่เจ็บป่วยเนี่ย ท่านบอกว่าเนี่ยอย่าไปอยากหายนะ อย่าไปอยากให้ทุกขเวทนามันหมดไปนะ เพราะถ้าอยากเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ทำให้ทุกข์มากขึ้น เพราะความอยากเป็นสมุทัยสมุทัยก็คือตัวผลิตความทุกข์ ท่านบอกว่าให้อยาก ที่จะเห็นความจริงของความเจ็บป่วย ให้อยากเห็นความจริงของทุกขเวทนา แล้วนั่นแหละองค์มรรคจะเกิดขึ้น นะที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ อยากให้หายป่วยเนี่ยนะมันทำให้ทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าอยากเห็นความจริงของความเจ็บป่วยของทุกขเวทนานี่ มันกลับทำให้พ้นทุกข์นะ เพราะความเจ็บป่วยเนี่ยหรือทุกขเวทนาเนี่ยมันสอนทำให้กับเราได้ มันอยู่ที่ใจเรานะว่าจะรู้จักมองไหม ให้คำว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจประเสริฐสุดสำเร็จได้ด้วยใจเนี่ยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากนะ อะไรก็ตามเกิดขึ้นกับเราถ้าเราวางใจถูก เราไม่ทุกข์ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราถ้าเราวางใจถูกมองเป็นมันมีประโยชน์ นะที่จะให้เราเก็บเกี่ยวได้มากมาย ให้เราตั้งหลักอันนี้ไว้ให้ได้นะแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็จะล้วนแต่เป็น อุปกรณ์สอนธรรมเราได้ทั้ง